Me, let me know.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนวาดตัวละครพี่เอก HRK ในเกม Home Sweet Home กันนะครับ ก่อนจะไปรับชมการพี่ขอคนละ1ไลค์นะครับ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วไปชมกันเลย เราจะเริ่มจากการวาดหน้ากากก่อนเลยนะครับ วาดเป็นหน้ากากของพี่เอกเลย จากนั้นวาดทรงผมมาครับ ผมจะบังหน้ากากนิดนึงนะ จากนั้นวาดทรงผมต่อเลยครับ อย่าลืมเติมปากด้วยนะครับ จากนั้นวาดเป็นโหนกคิ้วมาครับ โอเค จากนั้นวาดคอนะ เป็นคอเสื้อมา แล้วเราจะเริ่มวาดเสื้อกันเลย เริ่มจากการวาดแขนเสื้อก่อนเลย จากนั้นพี่จะเว้นเป็นกระเป๋านะครับ เป็นสายกระเป๋านะ นั้นวาดเป็นตัวเสื้อลงมาเลยครับ จากนั้นต่อด้วยกางเกงครับผม จากนั้นวาดเป็นขาครับ ใส่รองเท้าไปเลย จากนั้นวาดแขนครับ เราจะวาดเป็นมือถืออาวุธนะครับ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่เอกใช้อาวุธอะไรนะ แต่จินตนาการเอาว่าเป็นคีย์บอร์ดติดมีดแล้วกัน จะได้ดูเหมือนฆาตกรนะครับ ใครรู้ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่าพี่เอกใช้อาวุธอะไรในการตัดมือนะ จากนั้นเราวาดเป็นปุ่มคีย์บอร์ดไปครับ จากนั้นวาดแขนอีกข้างนึงนะครับ มือข้างนี้พี่จะวาดถือเป็นมือของเกมเมอร์ที่โดนพี่เอกตัดไปนะครับ จากนั้นจะเริ่มตกแต่งแขนเสื้อกันเลย ต่อไปจะเป็นวาดโลโก้ของเสื้อพี่เอกนะครับ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วเราก็จะมาระบายสีกันนะครับ จะมาเริ่มระบายสีหน้ากากของพี่เอกก่อนเลยนะ พี่ใช้เป็นสีเทาเข้มนะครับ ระบายในส่วนที่เป็นเงาของหน้ากากนะครับ ลองดูตามกันเลย แล้วก็ใช้สีเทาอ่อนนะครับ ระบายเสื้อไปครับ ขอเติมเข็มขัดที่กางเกงนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ลืมเลย ใส่ไปเลยครับ แล้วพี่จะใช้สีเนื้อนะครับ ระบายมือนะครับ ระบายขาแล้วก็ระบายคอด้วย ระบายไปเลย จากนั้นพี่จะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ตัดในส่วนที่เป็นเงาของผิวหนังเลยนะ จากนั้นจะใช้สีน้ำเงินเข้มนะครับ ระบายไปที่กางเกงนะครับ ระบายให้หมดเลย แต่เว้นเข็มขัดไว้นะครับ ระบายไปเลย จากนั้นจะใช้สีเทาเข้มนะครับ ระบายในส่วนที่เป็นเข็มขัดรัดกางเกงเลยนะ แล้วก็ระบายรองเท้าไปด้วยครับ คีย์บอร์ดด้วย จากนั้นจะใช้สีดำนะครับ ระบายไปที่คีย์บอร์ดเลยนะครับ แต่เว้นปุ่มไว้นะ เดี๋ยวเราจะใช้สีอ่อนระบายอีกทีนึงนะครับ จากนั้นเติมสีเทาที่ใบมีดด้วยนะ จากนั้นใช้สีแดงระบายที่ทรงผมนะครับ ระบายให้ทั่วเลยนะ ระบายไปเลย แล้วก็เติมสีแดงที่สายกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็คอเสื้อด้วย ลายแขนเสื้อด้วยครับ แล้วก็ระบายโลโก้เสื้อของพี่เอกด้วยนะครับ จากนั้นมาเติมรอยเลือดที่แขนและก็คีย์บอร์ดกันเลยครับ ลองดูตามกันเลยนะ ขั้นตอนต่อไปพี่จะใช้สีแดงเข้มนะครับ ตัดเส้นในส่วนที่เป็นเงาของทรงผมนะครับ ลองดูตามกันเลยนะ ภาพจะมีมิติมากขึ้นเลย จากนั้นเติมสีดำที่ตาพี่เอกเลยนะ แล้วใช้สีดำแต่งที่เงาของกางเกงด้วยนะ จากนั้นจะใช้สีเทาเข้มนะครับ ระบายในส่วนของเงาตัวละครที่พื้นเลยนะครับ ระบายไปเลย ขั้นตอนต่อไปพี่จะใช้สีขาวนะครับ เติมแสงให้กับรูปภาพนะครับ ลองดูตามกันเลยนะ จะทำให้ภาพมีมิติมากขึ้นนะครับ ต่อไปใส่แสงให้ทรงผมด้วยนะครับ อย่าลืมใส่สีแดงที่ดวงตาด้วยนะครับ และตกแต่งคราบเลือดตามชุดตามอะไรของพี่เอกด้วยนะ ลองดูตามกันเลยนะ จะดูสยองมากขึ้นเลย จากนั้นพี่จะใส่ออร่าสีแดงให้ตัวละครด้วยนะครับ เพิ่มความโหดเนาะลองดูตามกันเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปหน้าอยากให้พี่สอนวาดอะไร คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ แล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ